สร้อยข้อมือแห่งโชคชะตา เอาเด็กจรจัดนั่นออกไปที เสียงอันเย็นชาและแหลมคมของท่านประธานอาทิตย์ดังไปทั่วชายหาดพัทยาที่ร้อนระอุ 14 นาฬิกา ชายหาดกลางฤดูร้อนแห่งนี้ครักร่ำไปด้วยผู้คนอย่างแท้จริงภายใต้ร่มชายหาดหลากสีสันบรรดาครอบครัวต่างกำลังเพลิดเพลินกับช่วงเวลาแห่งความสุขเสียงหัวเราะของเด็กๆผสมผสานกับเสียงคลื่นก่อให้เกิดเป็นภาพทิวทัศน์อันสงบแห่งการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบ แต่ท่ามกลางทิวทัศน์ที่งดงามนั้นมีเงาเล็กๆร่างหนึ่งนั่งอยู่อย่างเงียบสงบเธอคือปลายฟ้าเด็กหญิงวัย10 ขวบในชุดเสื้อยืดเก่าๆขาดๆและกางเกงขาสั้นสีซีดเธอนั่งปูผ้าผืนเล็กบนพื้นแล้ววางสร้อยข้อมือถักจากลูกปัดไว้ด้านบนภาพของเธอดูตัดกับทิวทัศน์อันคึกคักรอบข้างอย่างสิ้นเชิงซื้อสร้อยข้อมือไหมคะเสียงเล็กๆสั่นเครือของปลายฟ้าส่งไปถึงนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปมาอย่างอ้อนวอนสวยจริงๆนะคะแม่ของหนูทำเองค่ะปลายฟ้านั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่7 นาฬิกาแล้วเธอค่อยๆนำสร้อยข้อมือที่คุณแม่พิกุลทำไว้ตลอดทั้งคืนใส่กล่องมาอย่างระมัดระวังสร้อยข้อมือแต่ละเส้นที่ทำขึ้นอย่างประณีตแม้วัสดุจะราคาไม่แพงแต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักของคุณแม่ปฏิกิริยาของผู้คนที่เดินผ่านไปมาบนชายหาดนั้นแตกต่างกันไปส่วนใหญ่เพียงแค่เดินผ่านไปบางคนหยุดมองด้วยสายตาเวทนาแต่สุดท้ายก็หันหน้าหนีไปบางครั้งเด็กๆเห็นสร้อยข้อมือแล้วร้องว่าสวยและรบเร้าให้ซื้อแต่ผู้ปกครองส่วนใหญ่มักจะจูงมือลูกๆเดินหนีไปแม่คะทำไมพี่คนนั้นถึงนั่งอยู่คนเดียวล่ะคะเงียบเถอะลูกไปกันเถอะทุกครั้งที่บทสนทนาเช่นนี้ลอยเข้าหูปลายฟ้าหัวใจดวงน้อยๆของเธอก็เหมือนถูกบีบแม้จะอับอายแต่เมื่อนึกถึงแม่ที่ป่วยอยู่ที่บ้านเธอก็อดทนได้ถึงกระนั้นก็ยังมีคนใจดีอยู่บ้างคุณยายท่านหนึ่งให้เงิน20 บาทพร้อมกับพูดว่าหนูเป็นเด็กดีจริงๆและมีพี่สาวใจดีคนหนึ่งให้เงิน50 บาทแล้วซื้อสร้อยข้อมือไปหนึ่งเส้นทุกครั้งที่เกิดเรื่องแบบนี้ดวงตาของปลายฟ้าจะเปล่งประกายและยกมือไหว้อย่างนอบน้อมขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆค่ะแต่ถึงจะนั่งอยู่ทั้งวันเงินที่เก็บได้ก็แค่ประมาณ100 บาทเท่านั้นและนั่นก็ถือว่าเป็นวันที่โชคดีแล้วบางวันนั่งทั้งวันยังหาเงินไม่ได้แม้แต่10 บาทปลายฟ้านับเหรียญในมือน้อยๆแล้วคิดในใจวันนี้จะได้ซื้อข้าวต้มกุ้งให้แม่แล้วการทนความหิวเพื่อนั่งอยู่ทั้งวันการทนสายตาเย็นชาของผู้คนทั้งหมดนี้ก็เพื่อแม่ของเธอคุณแม่พิกุลป่วยมาตลอดช่วงนี้ท่านมีไข้ไอและทานข้าวไม่ได้เลยท่านบอกว่าต้องไปโรงพยาบาลแต่เพราะไม่มีค่ารักษาพยาบาลจึงได้แต่นอนซมอยู่ที่บ้านเท่านั้นดังนั้นปลายฟ้าจึงออกมาขายสร้อยข้อมือแทนแม่ลูกจ๋าวันนี้รีบกลับมานะคำพูดของคุณแม่ตอนเช้ายังคงก้องอยู่ในหูแต่ปลายฟ้าคิดว่าเธอต้องขายให้ได้มากกว่านี้เพราะเธออยากจะซื้อข้าวต้มกุ้งร้อนๆที่คุณแม่ชอบให้ท่านทานตอนนั้นเองรถยนต์หรูคันหนึ่งได้มาจอดที่ลานจอดรถใกล้หาดทรายการแต่งกายของผู้คนที่ลงมาจากรถเบนซ์สีดำนั้นดูภูมิฐานบรรยากาศของพวกเขาแตกต่างจากนักท่องเที่ยวรอบข้างอย่างเห็นได้ชัดคนที่ลงมาก่อนเป็นชายวัยกลางคนอายุราว60 ปีเขาคือท่านประธานอาทิตย์ในชุดสูทผ้าไหมราคาแพงและแว่นตากรอบทองเขามีลักษณะเหมือนผู้บริหารระดับสูงใบหน้าของเขามีสีหน้าเย็นชาอยู่เสมอ ถัดมาเป็นหญิงสูงวัยอายุเกือบ 80 ปีที่ดูสง่างามลงมาจากรถเธอคือคุณหญิงนวลจันทร์ในชุดผ้าไหมสีเข้มและผมสีดอกเหลาที่มุ่นไว้อย่างเรียบร้อยแต่กลับมีบรรยากาศของความเหงาแฝงอยู่ในแววตาของเธอมีความเศร้าโศกอย่างลึกซึ้งสุดท้ายเป็นชายวัย 40 ปีลงมาเขาคือผู้อำนวยการธีรเดชเขาเป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์ซึ่งทำงานร่วมกับคุณหญิงนวลจันทร์มาเป็นเวลานานคุณหญิงครับที่ดินผืนนี้คือที่เรากำลังพิจารณาสำหรับสร้างรีสอร์ทหรูและศูนย์การค้าครับท่านประธานอาทิตย์เริ่มอธิบายด้วยน้ำเสียงสุภาพวิวทะเลก็ดีการเดินทางก็สะดวกสบายถ้าสร้างโครงการที่นี่รับรองว่าต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับคุณหญิงนวลจันทร์มองไปที่ทะเลและจมอยู่ในความคิดลึกๆลมทะเลพัดมาทำให้ผมของเธอไหวเล็กน้อยและในขณะนั้นเองความรู้สึกแปลกๆก็ฉายแววขึ้นในดวงตาของเธอราวกับว่าเธอกำลังนึกถึงความทรงจำในอดีตอันไกลโพ้นคุณหญิงครับท่านประธานอาทิตย์เรียกอีกครั้งเมื่อไม่ได้รับการตอบกลับอ๋อค่ะเป็นสถานที่ที่ดีนะคะคุณหญิงนวลจันทร์ตอบกลับอย่างได้สติและในตอนนั้นเองสายตาของท่านประธานอาทิตย์ก็หันไปทางที่ปลายฟ้านั่งอยู่สีหน้าไม่พอใจฉายแววขึ้นบนใบหน้าของเขาคุณหญิงครับแต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งท่านประธานอาทิตย์ชี้ไปที่ปลายฟ้าแล้วพูดว่าปัญหาคือบรรยากาศมันเสียเพราะเด็กจรจัดพวกนี้ครับถ้าจะทำธุรกิจก็ต้องกำจัดพวกมลทินสายตาพวกนี้ออกไปก่อนคำพูดนั้นดังพอที่ปลายฟ้าจะได้ยินและคนรอบข้างก็เริ่มหันมามองใบหน้าเล็กๆของปลายฟ้าฉายแววเจ็บปวดขึ้นมาทันทีแม้ว่าน้ำตาจะคลอเบ้าแต่เธอก็กัดฟันอดทนและเริ่มเก็บของลงกล่องอย่างเงียบๆถ้ามีเด็กแบบนี้อยู่มันไม่เข้ากับภาพลักษณ์ของรีสอร์ทหรูเลยครับท่านประธานอาทิตย์ยังคงพูดจาดูถูกต่อไปต้องรีบจัดการทิ้งไปทันทีปลายฟ้าทนต่อไปไม่ไหวแล้วขอบตาของเธอแดงก่ำและเริ่มเก็บสร้อยข้อมือลงกล่องอย่างรีบร้อนต้องกลับบ้านแล้วเธอกระซิบด้วยเสียงแผ่วเบาและกำลังจะลุกขึ้นยืนในขณะนั้นเองคุณหญิงนวลจันทร์กำลังมองไปที่แผ่นหลังของปลายฟ้าด้วยสีหน้าที่ดูเหมือนมีอะไรบางอย่างติดอยู่ในใจเธอรู้สึกคุ้นเคยกับภาพของเด็กคนนั้นอย่างน่าประหลาดคุณหญิงนวลจันทร์ยังคงจ้องมองแผ่นหลังของปลายฟ้าต่อไปรู้สึกอึดอัดในใจภาพของเด็กที่เจ็บปวดจากคำพูดเย็นชาของท่านประธานอาทิตย์ยังคงติดตาตรึงใจเธอราวกับว่าเธอมองเห็นไหล่เล็กๆนั้นสั่นเทาอยู่ท่านประธานอาทิตย์คุณหญิงนวลจันทร์เรียกอย่างเงียบๆเรื่องของเด็กคนนั้นพอแค่นี้เถอะอ่ะครับขอประทานโทษครับท่านประธานอาทิตย์ยิ้มอย่างเก้อเขินและก้มศีรษะลงแต่สีหน้าของเขายังคงมีความไม่พอใจอยู่คุณหญิงนวลจันทร์เดินเข้าไปหาแม่ค้าในบริเวณใกล้เคียงและถามอย่างระมัดระวังเด็กที่ขายสร้อยข้อมือคนนั้นมาทุกวันหรือเปล่าจ๊ะอ๋อหนูปลายฟ้าน่าเหรอคะป้าที่ขายส้มตำพยักหน้ามาตั้งแต่เช้าทุกวันอยู่จนถึงเย็นเลยค่ะเป็นเด็กที่น่าสงสารมากแล้วพ่อแม่ของแกอยู่ที่ไหนล่ะคุณหญิงนวลจันทร์ถามอีกครั้งดูเหมือนว่าแม่แกจะป่วยหนักนะคะน้ำเสียงของป้าเจือไปด้วยความสงสารเห็นว่าเด็กคนนั้นออกมาขายสร้อยข้อมือแทนแม่บางทีป้าก็ให้ข้าวเหนียวไก่ย่างไปบ้างแกก็จะไหวขอบคุณอย่างสุภาพเสมอเขาอาศัยอยู่ที่ไหนพอจะรู้ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่น่าจะอยู่แถวชุมชนแออัดหลังชายหาดนั่นแหละค่ะดูเหมือนว่าบ้านจะยากจนมาก หัวใจของคุณหญิงนวลจันทร์ยิ่งหนักอึ้งขึ้นไปอีกสถานการณ์ของเด็กคนนั้นดูเหมือนจะยากลำบากกว่าที่เธอคิดไว้มาก คุณหญิงครับ นี่ก็เย็นมากแล้วเราน่าจะต้องไปดูที่ดินแปลงอื่นอีกไม่ใช่เหรอครับ ท่านประธานอาทิตย์มองนาฬิกาและเร่ง แต่ฝีเท้าของคุณหญิงนวลจันทร์กลับมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่ปลายฟ้าอยู่ราวกับถูกบางสิ่งบางอย่างดึงดูดให้เข้าไปหาเด็กคนนั้น ปลายฟ้ายังคงจัดของลงกล่องอยู่ภาพที่เธอพยายามกลั้นน้ำตานั้นน่าสงสารยิ่งนักเมื่อคุณหญิงนวลจันทร์เข้าไปใกล้ปลายฟ้าก็เงยหน้าขึ้น คุณยายมีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ ปลายฟ้าพูดอย่างระมัดระวังสร้อยข้อมือพวกนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ คุณหญิงนวลจันทร์ถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เส้นละ20 บาทค่ะ เสียงของปลายฟ้าสั่นเล็กน้อย แต่ถ้าคุณยายอยากได้หนูให้เส้นละ15 บาทก็ได้ค่ะวันนี้หนูจะได้มีเงินไปซื้อข้าวให้แม่ หัวใจของคุณหญิงนวลจันทร์รู้สึกจุกอกนี่หมายความว่าถึงจะนั่งขายสร้อยข้อมือทั้งวันก็อาจจะได้เงินแค่ค่าอาหารมื้อเดียวเท่านั้น เธอบอกว่าแม่ของเธอทำใช่ไหม ค่ะ แม่ถักตอนกลางคืนค่ะแม่ของหนูมีฝีมือดีมากเลยค่ะ ใบหน้าของปลายฟ้าฉายแววความภาคภูมิใจในตัวแม่ ในขณะนั้นเองคุณหญิงนวลจันทร์ก็รู้สึกว่าขอบตาของเธอร้อนเผาขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว คุณหญิงนวลจันทร์เปิดกระเป๋าถือโดยไม่พูดอะไรแล้วหยิบธนบัตรสีเทา2-3 ใบยื่นให้ปลายฟ้าสร้อยข้อมือพวกนี้ทั้งหมดยายขอซื้อได้ไหมจ๊ะ ปลายฟ้ามองเงินด้วยความตกใจมันคือเงินหลายพันบาทสำหรับปลายฟ้าแล้วนี่เป็นเงินจำนวนมหาศาลที่เธอไม่เคยจินตนาการถึงมาก่อน ให้หนูจริงๆเหรอคะ ใช่จ้ายายจะเอาไปทั้งหมด คุณหญิงนวลจันทร์ยิ้มแล้วพูด รอยยิ้มสดใสปรากฏขึ้นบนใบหน้าของปลายฟ้าพร้อมกับน้ำตา ขอบคุณค่ะคุณยาย ขอบคุณจริงๆค่ะ คุณหญิงนวลจันทร์หยิบสร้อยข้อมือขึ้นมาเส้นหนึ่งและเริ่มพิจารณาอย่างละเอียด มันเป็นสร้อยข้อมือที่เรียบง่ายแต่ทำขึ้นอย่างประณีตและในตอนนั้นเองปลายฟ้าก็ชี้ไปที่ข้อมือของคุณหญิงนวลจันทร์แล้วทำหน้าตกใจ เอ๊ะ คุณยาย เสียงของปลายฟ้าดูตื่นเต้น คุณยายก็มีอันนี้ด้วยเหรอคะ คุณหญิงนวลจันทร์ตกใจและมองไปที่ข้อมือของตัวเองมีสร้อยข้อมือเส้นหนึ่งโผล่ออกมาจากแขนเสื้อเล็กน้อยเป็นสร้อยข้อมือที่เธอใส่ติดตัวมาเป็นเวลานานแล้ว นี่เป็นสร้อยข้อมือเหมือนกับของแม่หนูเลยค่ะ ปลายฟ้าพูดอย่างประหลาดใจ แม่ของหนูก็ใส่แบบนี้เหมือนกันค่ะ หัวใจของคุณหญิงนวลจันทร์แทบจะหยุดเต้นมือของเธอเริ่มสั่นสร้อยข้อมือเส้นนั้นมีเพียง2เส้นในโลกเท่านั้นเมื่อ30กว่าปีก่อนเธอทำขึ้นเองเส้นหนึ่งและอีกเส้นหนึ่งมอบเป็นของขวัญให้กับลูกสาวสุดที่รักของเธอเป็นสร้อยข้อมือแม่ลูกที่ทำขึ้นในดีไซน์เดียวกัน จริงๆเหรอจ๊ะเสียงของคุณหญิงนวลจันทร์สั่นเครือ แม่ของเธอใส่สร้อยข้อมือเหมือนกับเส้นนี้จริงๆเหรอค่ะเหมือนกันแป๊ะเลยค่ะปลายฟ้าตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจแม่ของหนูรักมันมากเลยค่ะท่านไม่เคยถอดเลยในหัวของคุณหญิงนวลจันทร์กลายเป็นสีขาวโพลนหัวใจของเธอเริ่มเต้นรัวไม่น่าจะเป็นไปได้ปลายฟ้าคุณหญิงนวลจันทร์เรียกด้วยน้ำเสียงอ้อนวอนตอนนี้แม่ของเธออยู่ที่ไหนจ๊ะอยู่ที่บ้านค่ะท่านป่วยหนักจนออกมาไม่ได้ปลายฟ้าตอบด้วยสีหน้าเป็นห่วงยายไปเยี่ยมแม่ของเธอได้ไหมน้ำเสียงของคุณหญิงนวลจันทร์เจือไปด้วยความวิงวอนคะจะมาบ้านหนูเหรอคะปลายฟ้าถามอย่างแปลกใจ แต่บ้านหนูอยู่รกมากเลยนะคะน่าอายค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย คุณหญิงนวลจันทร์จับมือปลายฟ้าแล้วพูด ไปตอนนี้เลยได้ไหม ปลายฟ้ารังเลอยู่ครู่หนึ่งเธออายเพราะสภาพบ้านที่แย่มากแต่แล้วเธอก็คิดว่าคุณยายใจดีคนนี้อาจจะช่วยแม่ของเธอได้ข้าตามมาเลยค่ะ ปลายฟ้าตอบด้วยเสียงแผ่วเบา คุณหญิงนวลจันทร์ส่งสายตาให้ผู้อำนวยการธีรเดชซึ่งทำงานร่วมกันมานานจึงสังเกตเห็นปฏิกิริยาที่ไม่ปกติของท่าน คุณหญิงครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ผู้อำนวยการธีรเดชถามอย่างระมัดระวัง ตามฉันมา คุณหญิงนวลจันทร์พูดสั้นๆ ท่านประธานอาทิตย์มีสีหน้างวย คุณหญิงครับ ท่านมีกำหนดการอยู่นะครับ เลื่อนกำหนดการไป น้ำเสียงของคุณหญิงนวลจันทร์มีความกระวนกระวายผิดปกติ ปลายฟ้านำหน้าเดินออกจากชายหาดไปคุณหญิงนวลจันทร์เดินตามแผ่นหลังเล็กๆนั้นไปพร้อมกับหัวใจที่เต้นรัวราวกับจะระเบิดออกมา ทางที่ปลายฟ้านำทางไปนั้นค่อยๆห่างจากชายหาดที่คึกคักออกไปเมื่อเข้าสู่ตรอกซอกซอยแคบทิวทัศน์รอบข้างก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วแทนที่ร้านค้าหรูหรากลับปรากฏอาคารเก่าๆทรุดโทรมขึ้นมา ที่นั่นค่ะ มือเล็กๆของปลายฟ้าชี้ไปยังบ้านไม้เก่าๆที่อยู่ขอบชุมชนแออัดผนังที่สีลอก ประตูสังกะสีขึ้นสนิมและหลังคาที่เอียงดูเหมือนจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ ฝีเท้าของคุณหญิงนวลจันทร์ยิ่งหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆเธอหยุดหัวใจที่เต้นรัวไม่ได้ จริงๆแล้วลูกสาวของเธออาศัยอยู่ในที่แบบนี้เหรอ คุณยายจะเข้ามาจริงๆเหรอคะ ปลายฟ้าหันกลับมามองด้วยสีหน้าเป็นห่วง บ้านหนูรกมากเลยนะคะน่าอายค่ะ ยายบอกแล้วไงว่าไม่เป็นไร คุณหญิงนวลจันทร์ตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ปลายฟ้าค่อยๆเปิดประตูสังกะสีเสียงเอียดอัดดังขึ้นพร้อมกับประตูที่เปิดออกเผยให้เห็นลานดินแคบๆที่มีวัชพืชขึ้นรกและมีเสื้อผ้าเก่าๆตากอยู่บนราวตากผ้า แม่คะ หนูมาแล้ว ปลายฟ้าเรียกด้วยเสียงแผ่วเบา เสียงไอดังมาจากในบ้านตามมาด้วยเสียงผู้หญิงที่อ่อนแรงและไร้กำลัง ปลายฟ้าเหรอลูก กลับมาเร็วดีนี่ ปลายฟ้าเปิดประตูบ้านและเข้าไปคุณหญิงนวลจันทร์ก็ค่อยๆตามเข้าไปเป็นห้องเดี่ยวที่มีเพียงเตียงหนึ่งหลัง ตู้เสื้อผ้าเก่าๆและมุมครัวเล็กๆเท่านั้น และในขณะที่เธอมองเห็นผู้หญิงที่นอนอยู่บนเตียงคุณหญิงนวลจันทร์ก็แทบจะทรุดลงไปนั่งกับพื้น เธอคือพิกุลผู้หญิงที่นอนอยู่บนเตียงในสภาพซูบผอมนั้นคือลูกสาวของเธออย่างแน่นอนลูกสาวที่เคยเป็นเด็กหญิงวัย10 ขวบที่น่ารักเมื่อ30 กว่าปีก่อนตอนนี้กลายเป็นผู้หญิงป่วยวัย40 ปี แม่คะ มีแขกมาค่ะ ปลายฟ้าพูดกับพิกุล พิกุลพยายามลุกขึ้นนั่งอย่างยากลำบากและมองไปที่คุณหญิงนวลจันทร์ในขณะนั้นเองสายตาของทั้งสองก็สบกันความประหลาดใจฉายแววขึ้นบนใบหน้าของพิกุลเธอรู้สึกคุ้นหน้าอย่างประหลาดแต่ก็ไม่แน่ใจ ใครคะ พิกุลถามด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง คุณหญิงนวลจันทร์พูดไม่ออกน้ำตาของเธอเหมือนจะไหลออกมาเธอรับความจริงที่ว่าลูกสาวของเธออาศัยอยู่ในสภาพที่น่าสังเวชเช่นนี้ได้ยากเหลือเกิน ตอนนั้นเองปลายฟ้าก็พูดขึ้นอย่างตื่นเต้น แม่คะ คุณยายคนนี้ก็ใส่สร้อยข้อมือเหมือนแม่เลย พิกุลมองไปที่ข้อมือของตัวเองมีสร้อยข้อมือเก่าๆเส้นหนึ่งอยู่ตรงนั้นเป็นของดูต่างหน้าชิ้นเดียวที่เหลืออยู่ อันนี้ อันนี้เหรอพิกุลถามพลางลูบสร้อยข้อมือคุณหญิงนวลจันทร์ค่อยๆถอดสร้อยข้อมือออกจากข้อมือของตัวเองแล้ววางเรียงคู่กับสร้อยข้อมือของพิกุลเหมือนกันแป๊ะเป็นสร้อยข้อมือสองเส้นที่มีดีไซน์เหมือนกันทุกประการใบหน้าของพิกุลซีดเผือดความทรงจำในวัยเด็กเริ่มผุดขึ้นมาเพลงกล่อมเด็กที่เคยได้ยินในอ้อมกอดอันอบอุ่นสัมผัสที่อ่อนโยนและภาพของใครบางคนที่สวมสร้อยข้อมือนี้ให้ที่ข้อมือไม่น่าพิกุลพึมพำด้วยน้ำเสียงสั่นเครือคุณหญิงนวลจันทร์ก้าวเข้าไปหนึ่งก้าวแล้วค่อยๆเปิดปากพูดพิกุลเพียงคำเดียวนั้นร่างกายของพิกุลก็สั่นสะท้านไปทั้งตัวน้ำเสียงนั้นพิกุลแม่เองลูกน้ำตาไหลพรากจากดวงตาของคุณหญิงนวลจันทร์พิกุลมองคุณหญิงนวลจันทร์ด้วยสีหน้าไม่เชื่อในหัวของเธอสับสนไปหมดคนนี้คือแม่ของเธอจริงๆเหรอโกหกพิกุลส่ายหน้าโกหกค่ะแม่ของฉันแม่ของฉันทิ้งฉันไปแล้วไม่ใช่นะพิกุลคุณหญิงนวลจันทร์เดินเข้าไปใกล้พร้อมกับน้ำตาแม่ไม่เคยลืมลูกเลยแม้แต่วินาทีเดียวแม่ตามหาลูกมาตลอดชีวิตน้ำตาเริ่มไหลออกจากดวงตาของพิกุลเช่นกันแต่เธอก็ยังไม่อยากจะเชื่องั้นทำไมเพิ่งมาตอนนี้ล่ะคะเสียงของพิกุลสั่นเครือทำไมเพิ่งมาตอนนี้ล่ะคะฉันใช้ชีวิตอย่างลำบากมาคนเดียวขนาดนี้คุณหญิงนวลจันทร์ต่อไปไม่ไหวแล้วเธอค่อยๆอบกอดพิกุลร่างกายที่ผอมแห้งสัมผัสได้ถึงมือของเธอเธอผอมเกินไปแล้วขอโทษนะขอโทษจริงๆนะพิกุลคุณหญิงนวลจันทร์ร้องไห้สะอึกสะอื้นแม่ผิดเองที่ไม่สามารถปกป้องลูกได้ขอโทษนะพิกุลก็ร้องไห้ออกมาในที่สุดความคิดถึงความน้อยใจและความเหงาที่สั่งสมมานานกว่า30 ปีได้พรั่งพรูออกมาพร้อมกันแม่คะแม่จริงๆเหรอคะพิกุลถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือใช่จ้าแม่เองแม่ของพิกุลคุณหญิงนวลจันทร์ลูบหัวพิกุลแล้วพูดปลายฟ้าไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เธอก็งุนงงเมื่อเห็นแม่กับคุณยายร้องไห้แต่เธอกลับรู้สึกอบอุ่นในใจอย่างน่าประหลาดผู้อำนวยการธีรเดชยืนมองเหตุการณ์จากนอกประตูด้วยความประทับใจอย่างสุดซึ้งในที่สุดคุณหญิงนวลจันทร์ก็ได้พบกับลูกสาวที่เธอตามหามานานกว่า30 ปีแม่ขนูเจ็บปวดมากเลยค่ะพิกุลร้องไห้เหมือนเด็กๆมันลำบากมากจริงๆแค่อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวมันลำบากมากเกินไปไม่เป็นไรแล้วนะคุณหญิงนวลจันทร์กอดพิกุลแน่นขึ้นแล้วพูดแม่มาแล้วต่อไปนี้แม่จะรับผิดชอบทุกอย่างเองท่านประธานอาทิตย์ไม่เข้าใจสถานการณ์นี้เลยเขาไม่รู้ว่าทำไมคุณหญิงถึงทำตัวแปลกๆไปแต่จากบรรยากาศแล้วเขาไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้คุณยายปลายฟ้าเรียกคุณหญิงนวลจันทร์อย่างระมัดระวังคุณยายคือคุณแม่ของแม่หนูจริงๆเหรอคะคุณหญิงนวลจันทร์มองไปที่ปลายฟ้าเป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นหลานสาวของตัวเองใบหน้าของปลายฟ้ามีเค้าของพิกุลในวัยเด็กใช่จ้าปลายฟ้าคุณหญิงนวลจันทร์ยิ้มแล้วพูดยายคือยายแท้ๆของหนูรอยยิ้มสดใสปรากฏขึ้นบนใบหน้าของปลายฟ้าเป็นครั้งแรกที่เธอมีคุณยายแต่สภาพของพิกุลนั้นน่าเป็นห่วงเธอยังคงไอไม่หยุดและใบหน้าซีดเผือดเป็นสถานการณ์ที่ต้องได้รับการรักษาทันทีพิกุลต้องไปโรงพยาบาลนะคุณหญิงนวลจันทร์พูดด้วยน้ำเสียงเป็นห่วงไม่มีเงินค่ารักษาพยาบาลค่ะพิกุลตอบด้วยเสียงแผ่วเบาไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นคุณหญิงนวลจันทร์พูดอย่างเด็ดขาดแม่จะจัดการทุกอย่างเองคุณหญิงนวลจันทร์มองสภาพของพิกุลแล้วตัดสินใจว่าไม่สามารถรอช้าได้อีกต่อไป ผู้อำนวยการธีรเดช คุณหญิงนวลจันทร์เรียกอย่างเร่งรีบ ครับคุณหญิง ผู้อำนวยการธีรเดชวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เตรียมรถไปโรงพยาบาลเอกชนที่ดีที่สุดเดี๋ยวนี้ บอกให้เขาเตรียมห้องฉุกเฉินไว้เลย น้ำเสียงของคุณหญิงนวลจันทร์มีความกระวนกระวาย รับทราบครับ จะจัดการทันที พิกุลยังคงสับสนแม่ที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันและคำพูดที่จะพาเธอไปโรงพยาบาลทำให้เธอไม่อยากจะเชื่อความเป็นจริง จริงๆจริงๆเหรอคะ พิกุลถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ค่ารักษาพยาบาลคงจะเยอะมากเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น คุณหญิงนวลจันทร์จับมือพิกุลแน่นแล้วพูด แม่จะรับผิดชอบทุกอย่างเองการที่ลูกป่วยคือเรื่องที่สำคัญที่สุด ปลายฟ้ามีสีหน้ากังวลกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน แต่เธอก็เริ่มมีความหวังเมื่อได้ยินว่าแม่จะได้ไปโรงพยาบาล แต่ในตอนนั้นเองท่านประธานอาทิตย์ก็อดรนทนไม่ไหวและเข้ามาแทรก คุณหญิงครับ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ จู่ๆก็มาคลุกคลีกับพวกคนจนๆแบบนี้ หุบปาก คุณหญิงนวลจันทร์จวัดอย่างเย็นชาเป็นโทนเสียงที่แตกต่างจากปกติอย่างสิ้นเชิงท่านประธานอาทิตย์ตกใจอย่างมาก ท่านประธาน คนพวกนี้ไม่ใช่คนจน เสียงของคุณหญิงนวลจันทร์ยิ่งเย็นชาลงไปอีก คนนี้คือลูกสาวของฉันและเด็กคนนั้นคือหลานสาวของฉัน ใบหน้าของท่านประธานอาทิตย์ซีดเผือดคนที่เขาเพิ่งจะเรียกว่าเด็กจรจัดและดูถูกไปเมื่อครู่คือครอบครัวของคุณหญิง นั่นมันเรื่องอะไรกันครับ ท่านประธานอาทิตย์พูดตะกุกตะกัก โดยเฉพาะเด็กที่คุณเรียกว่ามนทินสายตา คนนั้นคือหลานสาวสุดที่รักของฉัน แววตาของคุณหญิงนวลจันทร์กลายเป็นเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ในเมื่อคุณเรียกหลานสาวของฉันแบบนั้นตอนนี้คุณนั่นแหละที่จะกลายเป็นขยะจริงๆ คุณหญิงครับ ผมไม่ทราบจริงๆครับ ขอประทานโทษครับ ท่านประธานอาทิตย์รีบก้มศีรษะลง ไม่ใช่เรื่องที่จะจบด้วยคำขอโทษ คุณหญิงนวลจันทร์พูดอย่างเด็ดขาด สัญญาโครงการนี้เป็นอันยกเลิก ใบหน้าของท่านประธานอาทิตย์ซีดเผือดอย่างสมบูรณ์ความผิดพลาดเพียงชั่ววูบทำให้เขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป คุณหญิงครับ ได้โปรดให้อภัยผมสักครั้งเถอะครับ นี่เป็นความหวังสุดท้ายของบริษัทเราท่านก็ทราบดี ท่านประธานอาทิตย์อ้อนวอนในท่าทีที่แทบจะคุกเข่าแต่คุณหญิงนวลจันทร์กลับไม่มองเขาอีกต่อไป หลังจากนั้นไม่นานพิกุลก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเอกชนที่ดีที่สุด เธอได้รับการวินิจฉัยว่ามีภาวะขาดสารอาหารรุนแรงและปอดอักเสบแต่ด้วยการรักษาอย่างทันท่วงทีและดีที่สุดอาการของเธอก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับคุณหญิงนวลจันทร์ได้ชำระค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดและยกเลิกสัญญากับบริษัทของประธานอาทิตย์อย่างเป็นทางการในช่วงเวลาที่พิกุลรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลปลายฟ้าได้ย้ายเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์ของคุณหญิงนวลจันทร์จากเด็กหญิงที่ขายของริมหาดกลายเป็นคุณหนูในบ้านหลังใหญ่มีเสื้อผ้าสวยๆใส่ได้ทานของอร่อยและที่สำคัญที่สุดคือได้รับความรักและความอบอุ่นจากคุณยายที่ไม่เคยได้พบมาก่อน หลายสัปดาห์ต่อมาพิกุลก็ออกจากโรงพยาบาลได้เธอได้ย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ของคุณหญิงนวลจันทร์เช่นกันเป็นครั้งแรกในรอบกว่า30 ปีที่3แม่ลูกยายหลานได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันในบ้านที่อบอุ่นคุณหญิงนวลจันทร์ได้จัดตั้งกองทุนทรัฐในนามของปลายฟ้าเพื่อมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเธอให้กับลูกสาวและหลานสาวในอนาคต วันหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วงทั้งสามคนได้กลับไปที่ชายหาดพัทยาอีกครั้งที่ที่โชคชะตาได้นำพาพวกเขากลับมาพบกันพวกเขาไม่ได้ไปที่นั่นในฐานะครอบครัวที่แตกสลายและเด็กหญิงที่สิ้นหวังอีกต่อไปแต่ไปในฐานะครอบครัวที่สมบูรณ์และเปี่ยมไปด้วยความสุข ปลายฟ้าในชุดเดรสสวยงามวิ่งเล่นอยู่ริมหาดพิกุลมองลูกสาวด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขส่วนคุณหญิงนวลจันทร์มองภาพนั้นด้วยน้ำตาแห่งความปิติสร้อยข้อมือสามเส้นที่เหมือนกันทุกประการส่องประกายอยู่บนข้อมือของพวกเธอเป็นสัญลักษณ์ของสายใยรักที่ไม่มีวันขาดสะบั้นและเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้ในวันที่มืดมนที่สุดแสงสว่างแห่งความหวังและความรักของครอบครัวก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ หลายเดือนผ่านไปฤดูกาลเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ร่วงและชีวิตประจำวันของครอบครัวคุณหญิงนวลจันทร์ก็ลงตัวอย่างสมบูรณ์พิกุลฟื้นตัวเต็มที่และปลายฟ้าก็ย้ายไปโรงเรียนนานาชาติที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในพัทยาและสนุกสนานกับเพื่อนใหม่ คุณยายคะ หนูมาแล้วค่ะ ปลายฟ้าเปิดประตูหน้าบ้านและทักทายอย่างสดใสเมื่อกลับจากโรงเรียนเธอดูสวยสง่าในชุดนักเรียนราคาแพง เจ้าหญิงของเรามาแล้วเหรอจ๊ะ คุณหญิงนวลจันทร์ต้อนรับอย่างอบอุ่นจากห้องนั่งเล่น คุณแม่ล่ะคะ ปลายฟ้ามองไปรอบๆแล้วถามกำลังดูแลสวนกุหลาบอยู่หลังบ้านจ้า คุณหญิงนวลจันทร์ตอบ ปลายฟ้าวางกระเป๋าลงแล้ววิ่งไปที่สวนเธอเห็นพิกุลกำลังตัดแต่งกิ่งกุหลาบอย่างคล่องแคล่ว แม่คะ ปลายฟ้าโผล่เข้าทักทาย ปลายฟ้า โรงเรียนเป็นยังไงบ้างลูก พิกุลหันกลับมามองลูกสาวแล้วยิ้มเธอดูแข็งแรงและมีความสุขแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง สนุกมากเลยค่ะ วันนี้เรียนศิลปะหนูวาดรูปชายหาดที่เราไปเที่ยวกันแล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนๆด้วยค่ะ ปลายฟ้าเล่าอย่างตื่นเต้น ดีแล้วลูก พิกุลลูบหัวลูกสาว ทั้งสองคนเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นด้วยกันคุณหญิงนวลจันทร์เตรียมน้ำผลไม้และขนมเค้กไว้รออยู่ ปลายฟ้าจ๊ะ มากินขนมกัน คุณหญิงนวลจันทร์กล่าว ทั้งสามคนนั่งด้วยกันและใช้เวลาช่วงบ่ายอย่างมีความสุขเป็นชีวิตประจำวันที่เรียบง่ายแต่อบอุ่น แต่ทว่าความสงบสุขนี้ก็ถูกรบกวนเล็กน้อย แม่คะ ปลายฟ้ามองคุณหญิงนวลจันทร์แล้วพูด หนูเห็นข่าวของคุณยายในทีวีด้วยค่ะ ในข่าวเหรอ คุณหญิงนวลจันทร์ถามอย่างประหลาดใจ ค่ะ ข่าวบอกว่าคุณยายจะยกมรดกทั้งหมดให้หนูค่ะ ปลายฟ้าตอบ คุณหญิงนวลจันทร์ยิ้มและพยักหน้า ใช่จ้า ข่าวแบบนั้นก็คงต้องออกเป็นธรรมดา พิกุลก็เห็นข่าวนี้เช่นกันพาดหัวข่าวว่า คุณหญิงนวลจันทร์มหาเศรษฐินีเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จ่ายกำรกทั้งหมดให้หลานสาวผ่านกองทุนทรัฐ คนคงจะตกใจกันมากเลยนะคะ พิกุลกล่าว ก็คงอย่างนั้นแหละ คุณหญิงนวลจันทร์ตอบ แต่ไม่เป็นไรหรอกเงินของแม่แม่จะให้ครอบครัวของแม่มันจะมีปัญหาอะไรล่ะ ตอนนั้นเองผู้อำนวยการธีรเดชก็มาที่บ้านด้วยสีหน้าเคร่งเครียด คุณหญิงครับ มีเรื่องต้องรายงานครับ มีข่าวว่าบริษัทของท่านประธานอาทิตย์ล้มละลายแล้วครับ ผู้อำนวยการธีรเดชกล่าว และเขายังคงพยายามติดต่อเพื่อขอขมาคุณหญิงอยู่ครับ คุณหญิงนวลจันทร์ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งการกระทำของชายคนนั้นเป็นสิ่งที่ให้อภัยไม่ได้แต่เธอก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องเก็บความแค้นไว้ เรื่องของคนนั้นไม่ต้องไปใส่ใจแล้ว คุณหญิงนวลจันทร์กล่าว เรามาสนใจเรื่องของเราดีกว่า รับทราบครับ เมื่อถึงเวลาเย็นครอบครัว3คนก็รับประทานอาหารเย็นด้วยกันอาหารที่แม่บ้านเตรียมอย่างตั้งใจเต็มโต๊ะ ตอนนี้มีความสุขมากจริงๆค่ะ พิกุลกล่าวขณะรับประทานอาหาร ไม่เคยคิดฝันเลยว่าจะมีวันแบบนี้ แม่ก็เหมือนกัน คุณหญิงนวลจันทร์มองลูกสาวแล้วพูด แม่รอคอยวันแบบนี้มาทั้งชีวิต ปลายฟ้ายืนขึ้นแล้วหยิบอะไรบางอย่างมาเป็นกล่องกำมะหยี่เล็กๆ นี่อะไรจ๊ะ พิกุลถามอย่างสงสัย เป็นสร้อยข้อมือที่ช่วยให้แม่กับคุณยายได้เจอกันครั้งแรกค่ะ ปลายฟ้าเปิดกล่องแล้วพูด ในนั้นมีสร้อยข้อมือ3เส้นสร้อยข้อมือเดิมของแม่และคุณยายและสร้อยข้อมือที่ทำขึ้นใหม่สำหรับปลายฟ้าโดยเฉพาะ ถ้าเรา3คนใส่กันหมดก็คงจะเป็นครอบครัวที่แท้จริงแล้วล่ะค่ะ ปลายฟ้ากล่าว น้ำตาคลอเบ้าของคุณหญิงนวลจันทร์และพิกุลหัวใจที่บริสุทธิ์ของปลายฟ้านั้นช่างน่าขอบคุณเหลือเกิน ใช่จ้า เรามาใส่กันทุกคนเลย คุณหญิงนวลจันทร์กล่าว ทั้ง3คนสวมสร้อยข้อมือของตัวเองที่ข้อมือสร้อยข้อมือดีไซน์เดียวกัน3เส้นส่องประกายบนข้อมือของพวกเขา ตอนนี้เราเป็นครอบครัวจริงๆแล้วนะคะ พิกุลยิ้มแล้วพูด เราเป็นครอบครัวกันมาตั้งแต่แรกแล้ว คุณหญิงนวลจันทร์ตอบ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จทั้ง3คนก็ใช้เวลาด้วยกันในห้องนั่งเล่นปลายฟ้านอนหนุนตักคุณยายอ่านหนังสือและพิกุลกำลังถักผ้าพันคอ แม่คะ พิกุลเรียกคุณหญิงนวลจันทร์แล้วพูด ขอบคุณมากนะคะที่รักหนูกับปลายฟ้าขนาดนี้ ขอบคุณอะไรกันล่ะ คุณหญิงนวลจันทร์จับมือลูกสาวแล้วพูด แม่ต่างหากที่ต้องขอบคุณที่ทำให้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้ง นอกหน้าต่างมองเห็นพระอาทิตย์ตกที่สวยงามท้องฟ้าถูกย้อมเป็นสีส้มอมชมพู คุณยายคะ ปลายฟ้าเงยหน้าขึ้นแล้วพูด พรุ่งนี้เราไปทะเลกันอีกไหมคะ ทะเลที่เราเจอกันครั้งแรก เป็นความคิดที่ดีนะ คุณหญิงนวลจันทร์ลูบหัวหลานสาวแล้วพูด จริงๆเหรอคะ ปลายฟ้าตื่นเต้น งั้นพรุ่งนี้เราไปเที่ยวพิเศษกันทั้งครอบครัวเลยนะ พิกุลก็เห็นด้วย ทะเลแห่งนั้นกลายเป็นสถานที่ที่มีความหมายพิเศษสำหรับพวกเขาแล้วจากสถานที่แห่งความโศกเศร้ากลายเป็นสถานที่แห่งความหวัง เมื่อค่ำคืนดึกสงัดปลายฟ้าก็เข้าไปในห้องของตัวเองเธอนอนบนเตียงมองสร้อยข้อมือแล้วยิ้มอย่างมีความสุขเหมือนฝันเลย ปลายฟ้าพึมพำกับตัวเองพิกุลก็กำลังจัดระเบียบวันของเธอในห้องของตัวเองเช่นกันเมื่อเปรียบเทียบตัวเองเมื่อไม่กี่เดือนก่อนกับตัวเองในตอนนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนไปแต่ที่สำคัญที่สุดคือความสงบในใจ คุณหญิงนวลจันทร์กำลังเขียนไดอารี่ในห้องทำงาน วันนี้ก็เป็นวันที่มีความสุขอีกวันหนึ่งขอบคุณทุกวันที่มียายพิกุลและปลายฟ้าอยู่ด้วยกันเวลา30กว่าปีที่เสียไปนั้นน่าเสียดายแต่เวลาที่จะได้อยู่ร่วมกันในอนาคตนั้นล้ำค่ากว่าขอให้ครอบครัวของเรามีความสุขตลอดไปหลังจากเขียนไดอารี่เสร็จคุณหญิงนวลจันทร์ก็มองออกไปนอกหน้าต่างท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวนั้นสวยงามพรุ่งนี้ครอบครัว3คนจะไปทะเลด้วยกันที่สถานที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นตอนนี้พวกเขาจะสร้างความทรงจำที่มีความสุขคุณหญิงนวลจันทร์ยิ้มอย่างพึงพอใจและจบวันลงเธอได้พบกับลูกสาวที่ตาหามาทั้งชีวิตและได้พบกับหลานสาวที่น่ารักด้วยชีวิตที่เหลืออยู่คือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวอันล้ำค่านี้เอาเด็กจรจัดนั่นออกไปที คำพูดดูถูกที่ได้ยินที่ชายหาดในวันนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ครอบครัวได้กลับมาพบกันอีกครั้งอย่างน่าขัน แต่ตอนนี้ทั้งหมดนั้นกลายเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วสิ่งสำคัญคือปัจจุบันและอนาคตทุกๆ วันที่ได้อยู่ร่วมกับครอบครัวที่รักคือช่วงเวลาที่เหมือนของขวัญ แสงจันทร์ส่องสว่างเข้ามาในบ้านอย่างนุ่มนวลทั้งสามคนหลับไหลอย่างสงบ